ไปดูกันต่อที่จังหวัดหนองคายค่ะ จังหวัดหนองคายนะคะ ได้จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงเอ่อความร่วมมือแนวทางและมาตรการอนุรักษ์ดูแลพระธาตุล่าหนองค่ะ หรือพระธาตุกลางน้ำนะคะ ให้เป็นวาระของจังหวัดหนองคายค่ะ หลังพบว่านักท่องเที่ยวนะคะ ขึ้นไปเหยียบบนองค์พระธาตุจนทำให้องค์พระธาตุกลางน้ำเนี่ยได้รับความเสียหายค่ะ ที่ห้องประชุมที่ทำการปกครองจังหวัดหนองคายค่ะ ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดหนองคาย ได้จัดให้มีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง MOU ค่ะ กำหนดแนวทางและก็มาตรการอนุรักษ์ดูแลพระธาตุล่าหนอง หรือว่าพระธาตุกลางน้ำค่ะ ให้เป็นวาระของจังหวัดหนองคาย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก็คือผู้ประกอบการเรือ และประธานชุมชนค่ะ ในเขตเทศบาลเมืองหนองคายที่เกี่ยวข้อง โดยมีนายสมภพสมิสมิตะสิริค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นายรัฐศาสตร์ทิชชู รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายค่ะ นายประทีป อุ่ยเจริญ ปลัดจังหวัดหนองคาย พันตำรวจเอกยุทธนางามชัด ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองหนองคาย นายณัฐนัยสุขมีค่ะ อัยการจังหวัดหนองคาย ร่วมเป็นสักขีพยานค่ะ
สืบเนื่องจากศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดหนองคายนะครับได้รับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ให้ดำเนินการตรวจสอบผู้ประกอบการเรือรับจ้างนำผู้ว่าจ้างไปสักการะพระธาตุกลางน้ำและขึ้นไปเหยียบบนองค์พระธาตุโดยจังหวัดได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและได้ตกข้อตกลงร่วมกันว่าผู้ประกอบการเรือรับจ้างนะครับตกลงยินยอมจะไม่นำเรือไปเทียบเกยองค์พระธาตุไม่นำผู้คนขึ้นไปเหยียบองค์พระธาตุซึ่งจะมีกองกำกับการ สิบเอ็ด กองบังคับการตำรวจน้ำและสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาหนองคายเป็นผู้ควบคุมดูแลดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายต่อไปครับ